Special Olympics เป็นการแข่งขันกีฬาพิเศษ ที่เล่นโดยนักกีฬาพิเศษ ที่ไม่ใช่การแข่งขันกีฬาเพื่อผลแพ้ ชนะ หรือถ้วยรางวัลแต่เพียงอย่างเดียว แต่ Special Olympics เป็นการแข่งขันเพื่อการพัฒนา โดยมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางสมองและปัญญา รวมถึงการพัฒนาสุขภาพและอารมณ์ ให้พวกเขาได้มีส่วนร่วม และได้รับการยอมรับจากสังคมอย่างมีคุณค่า และ Special Olympics ยังให้โอกาสแก่พวกเขาได้แสดงศักยภาพระดับสากล กับการแข่งขันกีฬา Special Olympics แห่งชาติ ที่เปิดโอกาสให้นักกีฬาพิเศษจากทั่วประเทศ ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและกิจกรรม ได้มีโอกาสแสดงออก พบกับประสบการณ์ที่ทรงคุณค่า เปล่งประกายความสามารถอย่างสมภาคภูมิ และรับกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยกำลังใจและแรงสนับสนุนจากครอบครัว โค้ช อาสาสมัคร รวมถึงนักกีฬามืออาชีพและมีชื่อเสียง ที่มอบความเข้าใจและการยอมรับในสังคม ให้โอกาสแก่บุคคลผู้พิการทางสติปัญญา ทุกเพศ ทุกวัย ได้ฝึกทักษะทางด้านกีฬา ส่งเสริมความกล้าแสดงออก เพิ่มความมั่นใจ มอบรอยยิ้ม และความสนุกสนานให้แก่กันและกัน อีกทั้งสร้างมิตรภาพและความสุข โดย Special Olympics แห่งประเทศไทย มุ่งหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคม ให้สังคมได้มองเห็น ได้เปิดใจ เปิดโอกาส ยอมรับความสำเร็จและชัยชนะของคนพิเศษเหล่านี้อย่างภาคภูมิใจ เพื่อให้เขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และความพิการก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตร่วมกับบุคคลอื่นอีกต่อไป
ขอชนะสักครั้ง ถ้าไม่ได้ดังที่หวัง ก็ขอให้ได้มุ่งมั่น และแข่งขันตลอดไป